สวัสดีครับท่านครับก็นะครับเป็นนั้นว่าเป็นที่แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนเนี่ยเมื่อปลูกทุเรียนลงไปแล้ว ก็อยากให้ทุเรียนของตัวเองเนี่ยเจริญเติบโตได้ไวงามนะครับภายใน สาม ปี สี่ ปี ก็สามารถเก็บผลผลิต นำมาจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งการที่ทุเรียนจะโตนะครับทุเรียนจะต้องแตกยอดดี วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะมาบอกว่ามันเป็นตัวช่วยที่ดีมากที่ทำให้ทุเรียนแตกยอดดีนะครับแต่ผมไม่ค่อยจะพูดถึงสาเหตุนั่นมันเป็นเพราะว่ามันชอบขาดตลาดนะครับคือมันนำเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ คนที่เคยเขาใช้เขาก็จะซื้อไปใช้แล้วมันทำให้มันขาดตลาดไม่เพียงพอกับ กับความต้องการที่คนอื่นที่จะใช้ ผมก็เลยไม่ค่อยจะพูด นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาซื้อกันไม่ได้ก็สรุปแล้ววันนี้คิดไปคิดมาก็อืมเอาเป็นว่า สำหรับคนที่สนใจก็แล้วกันนะครับถ้าอยากใช้ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไรแล้วจะใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน จำกันได้ไหมครับต้นนี้คือต้นที่ผม ลงคลิปปลูกไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่ผมใช้ชื่อคลิปว่า รากยาวมากนะครับถ้าใช้กับทุเรียนปลูกใหม่ เจ้าตัวนี้จะเป็นอาหารให้กับทุเรียนที่ปลูกใหม่จะเห็นว่าผมปลูกมา ประมาณเดือนหนึ่ง ยอดใหม่ออกมาเต็มเลย นี่ครับทำใบทำยอดออกมาใหม่เต็มเลยอันนี้คือ ยอดและใบชุดแรกของเขาเลย นี่นะ ใช้กับทุเรียนปลูกใหม่จะเป็นอาหาร ให้กับทุเรียนเล็กที่ปลูกใหม่อย่าลืมนะครับว่าทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเขาระบบรากเขายังไม่ดีเขายังไม่สามารถหาอาหาร หาธาตุอาหารได้ดีฉะนั้นตัวนี้ จะเป็นอาหาร ที่ดีมาก กับทุเรียนปลูกใหม่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกแล้วก็ใช้เลย นะครับฉีดพ่นเลย แล้วก็ปลูกลงไปในดินแล้วนะครับก็สามารถฉีดพ่นได้เลย นอกจากจะเป็นอาหารทางใบแล้วมันยังช่วยดูแลเรื่องของ กระตุ้นให้เกิดการแตกรากใหม่ได้ไวด้วย นี่นะ ใช้สำหรับทุเรียนเล็ก ปลูกใหม่ รอบใบจะมาเร็วหนึ่งเดือนยอดจะมาเลย ถ้าใช้ในระยะแตกยอดอ่อน จะส่งเสริมให้ยอด ยาว ยอดจะพุ่งมากเลย ดูนะฮะ ยอดจะพุ่ง ยอดจะพุ่ง ยอดกระโดงจะพุ่งแล้วก็ยอดข้างก็จะพุ่งออกเช่นเดียวกัน จะส่งเสริมให้ใบอ่อน มีอาหารที่เพียงพอ ยอดอ่อนมีอาหารที่เพียงพอในการเจริญเติบโต ถ้าใช้ในระยะใบเพสลาดนะครับใบก็จะ กลาง หนา แข็งแรงดีแบบนี้ ดูด้านบนดูด้านล่างจะเห็นว่ามีความแข็งแรง นี่ครับ สะสมอาหารได้ดี เขียวเข้มไว นะฮะจะเป็นการเร่งใบชุดนี้เนี่ย ใบเพสลาดให้แก่ไวมากขึ้น นี่ ผ่านจากระยะใบเพสลาดมาแล้วเมื่อเราใช้กับใบตัน นะครับจะทำให้ทุเรียนแตกยอดได้ไวมาก พอใบตันปุ๊บนะพอเราพ่นปั๊บยอดจะมาเลย นี่ครับ ดูนะฮะ มาแล้วก็ยาวแบบนี้ มันเป็นการเร่ง กระตุ้นวงรอบของการทำรอบใบของทุเรียนเนี่ยให้เร็วขึ้น เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ จำเป็น สำหรับทุเรียนเลย นี่ครับยอดมาละ นี่ถ้าใช้ในช่วงระยะของใบตัน ยอดอ่อนจะมา ใช้สลับการดึงใบดึงรอบใบที่ต้องการให้มันแตกพร้อมกันทั้งสวนพรึบอย่างเงี้ย นี่เลย นี่เลย นี่ฮะ นี่ ยอดอ่อนจะมาดีมากยอดจะเดินตัวนี้ใช้สำหรับ กระตุ้นการแตกยอดใหม่เลย ตัวนี้นำเข้าจาก ประเทศเบลเยียมนะครับ นี่ เป็นอะมิโน อะมิโน สิบเก้า ชนิด นำเข้าจากเบลเยียมตัวนี้สกัดจาก พืชนะครับ ใช้คำว่าสกัดจากพืชนะเป็นอาหาร สำหรับพืช สำหรับทุเรียนที่ใช้ ในการเจริญเติบโต ทุกช่วงระยะเลยมันเก่งมากมันเก่งมากแต่ปัญหาเดียวของมันที่มันเจอคือมันขาดตลาดขวดใหญ่ก็มีเมื่อที่ให้ผมดูสักครู่ไปเนี่ยขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับขวดเล็กก็มี ใครจะใช้ขวดใหญ่ขวดเล็กขวดเล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ขวดใหญ่ ขนาดครึ่งลิตร อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท อันนี้คือตัวหนึ่งที่ผม ชอบใช้เสมออัตราการใช้ อัตราการใช้ใช้ สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพ่นให้เปียกนะครับฉีดพ่นให้เปียกอาบเลยทั้งกิ่งก้านใบลำต้นนะครับอาบให้เปียกเลย ให้ไหลเลยถ้าเป็นทุเรียนเล็กปลูกใหม่เนี่ยสามารถจี้ลงโคนได้นะครับอาบลงโคนเลย อาบลงโคนเพื่อให้ ไปพัฒนาระบบรากแน่นอนว่าอาจจะไม่อาบลงโคนแต่ถ้าเกิดว่าเราเราฉีดข้าพ่นเข้าใบเนี่ยมันจะกระตุ้นส่งเสริมเพราะตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่ได้จากการสกัดจากธรรมชาติ นำเข้าจากประเทศเบลเยียมนะครับ มันนานมากว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาแล้วก็ ในช่วงบางปีมันขาดมันขาดชอบขาดในช่วงของ การปลูกมันใหม่เกษตรกรชอบซื้อไปชุบท่อนพันธุ์ทำให้มัน ออกรากเยอะหัวดกใหญ่ยาวนะชาวนาชอบใช้ในช่วงของการทำผลผลิตข้าวอากาศหนาวๆที่มันข้าวไม่ออกรวง ใช้ตัวนี้ไปเนี่ยที่หนาวจะจัดนะพุ่งพรวดเลย มันชอบขาดตลาด ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเสนอเท่าไหร่แต่ใช้ผสมกับ ชุดทางใบที่ผมใช้อยู่เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นอย่างนี้สามารถผสมพ่นกับ พวกยาฆ่าเชื้อรายาป้องกันและกำจัดแมลงใส่ลงไปในถังพ่นได้เลยนะอันนี้ไม่ไม่ต้องกังวล ในตัวของเขาเองเนี่ยมันมันเป็นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสารสกัดจากชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวกล้องตกขออภัย นะครับก็มีอยู่สอง สองขนาดขนาดเล็กหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ ห้าร้อยมิลลิลิตรสองตัวนี้นะท่านใดที่ต้องการก็ ลองโทรมาถามนะครับผมจัดส่งให้แล้วก็ เก็บเงินปลายทางได้ฟรีๆเลยเอาไปใช้ดูนะครับทุเรียนป่วย ทุเรียนโทรม ทุเรียนที่ สถานการณ์ไม่ดีนะเอาไปพ่นเอาไปฉีดดู นะครับอันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นข้อแตกต่าง ใช้ได้เลยโดยเฉพาะทุเรียนที่อยู่ในสภาวะเครียด อย่างช่วงที่กำลังทำผลผลิตเสร็จแล้วฝนตกฟ้าปิด สังเคราะห์แสงสร้างอาหารไม่ได้สลัดลูกนี่ต้องใช้เลยหนาวจัดสลัดลูกนะต้องใช้ นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงโทรศัพท์เข้ามาหาผมได้เลย ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมลงไว้ให้นี่แหละนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ